ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนวัชรวิทยา จังหวัดกำแพงเพชร กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ มีจำนวนครูทั้งหมด หก คน ได้แก่ หนึ่ง นางสาวสาวลักษณ์จุ้ยวงศ์ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สอง นายสุดใจจารุจิตร สาม นางสาวนาถยาภูมิมา สี่ นางสาวพรพัสนันท์พุ่มเจริญ ห้า นายนำพลทินวล หก นายอภิวิทย์เผ่าฟู ด้านการเรียนการสอนและงานที่ได้รับมอบหมาย ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้จัดการเรียนการสอนแต่ละสาระการเรียนรู้ประกอบไปด้วย ทัศนศิลป์ ดนตรี และนาฏศิลป์ แบ่งเป็นจำนวนชั่วโมงสอนคนละ สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ คณะครูกลุ่มสาระศิลปะได้ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนด้านอื่นๆ เพื่อให้นักเรียนได้ความรู้เพิ่มเติมอย่างเต็มศักยภาพ ซึ่งมีการจัด พี แอล ซี สัปดาห์ละ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อเป็นการหาแนวทางการแก้ปัญหาต่างๆ ของกลุ่มสาระ ทั้งนี้ยังมีกิจกรรมโฮมรูมสั้น โฮมรูมยาว เพื่อเป็นการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในแต่ละห้องเรียนที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี รวมทั้งได้จัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนสุจริต เพื่อเป็นการดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามนโยบาย เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงภัยของยาเสพติด และเป็นการให้นักเรียนได้ดูแลตนเองอย่างถูกต้อง อีกทั้งเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนทุกกิจกรรม คณะครูแต่ละท่านในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้พัฒนาแนวทางในการจัดการเรียนการสอนของผู้เรียนในรายวิชาศิลปะพื้นฐาน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นทุกปีการศึกษา ดังนี้ ด้านทัศนศิลป์ ครูผู้สอน นางสาวสาวลักษณ์จุ้ยวงศ์ และนางสาวณัฐยาภูมิมา ผลงานในด้านต่างๆของทัศนศิลป์ มีการจัดการเรียนการสอนตามสาระการเรียนรู้ มีการจัดค่ายบูรณาการ ทั้งการร้อง การเล่น การเต้น และการวาด ได้มีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานนักเรียนทุกปีการศึกษา ได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมทุกปีการศึกษา ด้านดนตรีสากล ครูผู้สอน นายนำพล ทินวล ผลงานในด้านต่างๆของดนตรีสากล ได้รับหน้าที่เป็นวงโยธวาทิต บรรเลงเพลงชาติ เพลงมาร์ชประจำโรงเรียน ในการทำกิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธงทุกเช้า แสดงผลงานต่อชุมชนในด้านต่างๆ ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียน เช่น กิจกรรมในวันปีใหม่ไทย กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมร้อง เล่น เต้น วาด กิจกรรม ดับเบิลยู อาร์ Innovation Open House เข้าร่วมการประกวดแข่งขันต่างๆ เช่น To be Number One และเข้าร่วมกิจกรรมกับจังหวัดกำแพงเพชร ในการแสดงดนตรีในพิธีเปิดกีฬาระดับประเทศ ด้านดนตรีไทย ครูผู้สอน นายอภิวิทย์เผ่าฟู ผลงานในด้านต่างๆของดนตรี ได้เข้าร่วมกิจกรรมร้อง เล่น เต้น วาด ได้ร่วมบรรเลงดนตรี ได้มีการบรรเลงดนตรีไทยในวันปีใหม่ไทย และกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน เช่น กิจกรรมเกษียณอายุราชการ รวมทั้งฝึกซ้อมนักเรียนที่มีความสามารถในด้านดนตรีไทย และได้จัดตั้งทีมในการบรรเลงอังกะลุง เพื่อให้เข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันศิลปหัตถกรรมในทุกปีการศึกษา ด้านนาฏศิลป์ ครูผู้สอน นางสาวพรพัสนันท์พุ่มเจริญ ผลงานในด้านต่างๆของนาฏศิลป์ได้ทำกิจกรรมต่างๆทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เช่น การแสดงงานมุทิตาจิต การแสดงในเทศกาลกินก๋วยเตี๋ยวเที่ยวเมืองกำแพง การแสดงงานไหว้ครู และฝึกซ้อมนักเรียนที่มีความสามารถในด้านนาฏศิลป์เพื่อเข้าร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรมทุกปีการศึกษา ทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงานของคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนวัชรวิทยา เพื่อขอรับการประเมินพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ขอขอบคุณครับ